สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูชาวริตนะคะ ป้อมอาสาและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เผื่อที่จะได้ดูคลิปของเรานะคะ โอเคค่ะ ดิฉันขอแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนางสาวแกรมมี่เจ้งกิจจานะคะมห้านะคะทับหกเลขที่สิบแปดนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนออาการค้นหาความรู้ของดิฉันนะคะ พร้อมกับเป็นอินโฟกราฟิกนะคะ ในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนานะคะ โอเคค่ะ พุทธศาสนาของเรานะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวพุทธทุกๆคนเลยนะคะ และก็ยังเป็นเหมือนเครื่องมือนะคะ ที่จะทำให้เราได้รู้ถึงทุกช่วงเวลาชีวิตเลยนะคะ ทั้งเกิดแก่เจ็บตายในเวลาเดียวกันทำให้เราได้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราทุกคนจึงควรที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะ เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ บ่อเกิดศาสนาของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกเราจะพูดเนื้อเรื่องเลยไม่ได้ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าศาสนาของเราคืออะไรนะคะ ศาสนาของเรานะคะก็คือลัทธิความเชื่อนะคะของมนุษย์เนี่ยแหละเกี่ยวกับการกำเนิดและสิ้นสุดของโลก หลักศีลธรรมตลอดจนลัทธิที่มีการกระทำความเชื่อนั้นๆ ก็คือแบบความเชื่อที่เขาเอาผีสางผีอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นความเชื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก่อนที่จะมีศาสนาเข้ามาในจิตใจของพวกเขานะคะ ศาสนาของเราคืออะไรเนี่ยไปแล้วต่อไปศาสนาเกิดจากอะไร ศาสนาของเราเกิดจากอะไรนะคะ ก็คือเกิดจากความกลัวแล้วก็ความต้องการของมนุษย์นะคะ เช่น กลัวภัยธรรมชาติ กลัวการลงโทษจากผู้มีอำนาจเหนือเราอะค่ะ เหนือตนเองนะคะ เป็นต้นเลย ศาสนาพุทธก็เช่นเดียวกัน เกิดจากความกลัวก็คือแก่เจ็บตาย เห็นไหม เขากลัวการเกิดแก่เจ็บตายกันทั้งนั้นเลย ใครไม่กลัวเนี่ยถือว่านายแน่มากเลยนะคะ โอเค แล้วก็ต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่มีความทุกข์ในใจนะคะ ศาสนาเกิดจากความกลัวไปแล้ว จุดกำเนิดของมันล่ะ เกิดมาจากอะไร จุดกำเนิดของศาสนานะคะ ทัศนะที่หนึ่งของเรานะคะ มาจากความกลัวของมนุษย์ ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่ามนุษย์เนี่ยมันกลัวภัยธรรมชาติ กลัวผู้ที่มีอำนาจเหนือตนเนี่ยมาลงโทษ โดยที่ตนเองไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด ก็เหมือนกับนรกกับสวรรค์ ใช่นะคะ แล้วก็ทัศนะที่สองนะคะ ก็คือมาจากความโง่เขลาของมนุษย์ ความโง่เขลาของมนุษย์เนี่ยบอกได้เลยว่าควายล้วนไม่มีวัวผสมนะคะ <laughs> ก็แบบว่าเป็นความที่เขาไม่รู้ไม่มีความไม่รู้เขาเชื่อผิดๆมาโดยตลอดนะคะเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของศาสนา แล้วก็ได้บานปลายเป็นทุกๆ มีหลายศาสนามาก มีหลายชนชั้น แล้วก็แยกย้ายกันแบบเป็นหลายเชื้อชาตินะคะ มีคนต่างกัน มีสีผิวต่างกัน แล้วก็ศาสนาต่างกันด้วยเลยนะคะ แบ่งเป็นภูมิภาคไปเลยแบบเอเชียนี้ เอเชียนี้ ทวีปนี้ ทวีปนี้ก็เลยแบบเห็นไหมอังกฤษศาสนาคริสต์เราชาวพุทธคนไทยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แบ่งกันไป ต่อไปทัศนะที่สามนะคะ ก็จะเป็น มาจากความเชื่อแล้วก็ประเพณีผิดๆของมนุษย์ของเรานะคะ มนุษย์เรานี่ก็แปลกเนอะสรรหาเก่งจริงๆนะคะ ก็เป็นความเชื่อที่บอกว่าเอาผีมานับถือก่อนที่จะมีศาสนาเข้าไปนะคะ แล้วก็ประเพณีที่มันไม่ควรจะเกิดแบบประเพณีที่มันแบบ มันไม่น่าจะใช่อะพี่ เอ้ยเนาะทุกคนมันไม่น่าจะใช่อะค่ะ แล้วก็เป็นทัศนะที่สี่นะคะ ศาสนามาจากเศรษฐกิจของมนุษย์ หรือศาสนาคือผลของเศรษฐกิจ มันก็เหมือนการทำเศรษฐกิจทางการเมือง อันนี้ไม่ขอพูดเยอะนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ยืนอยู่ตรงตรงนี้ โอเค สุดท้ายนะคะ ก็คือความสำคัญของศาสนา ความสำคัญของศาสนาเรานะคะ ศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีศีลธรรมนะคะ ประจำใจ อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข ก็คืออยู่รวมกันได้โดยที่ไม่มีคนใดคนหนึ่งเป็นทุกข์ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในสังคมอะค่ะ อีกทั้งยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ มีหลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปลอดภัยนะคะ ดังนั้นศาสนาจึงเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์ทุกรูปทุกนาม ไม่ว่ามนุษย์ของเราจะเจริญหรือล้าหลังก็ตาม แม้ โอเคค่ะ และสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะคะ แม้ชาวพุทธนะคะ จะมีความสำนึก
ว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตจะมีมากมายแล้วนะคะ และก็จะมีอีกมากมายในอนาคตนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม
คำสอนในอดีตของพระพุทธเจ้านะคะ จะไม่เหลือไว้ให้เราได้ศึกษาอีกแล้วนะคะ ส่วนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะมาในอนาคตเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ ดังนั้นนะคะบ่อเกิดของพระพุทธศาสนาในปัจจุบันก็คือจะมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าในอดีตนะคะ และก็จะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธโคตมแต่องค์เดียวเท่านั้นนะคะคำสอนของนักปราชญ์อื่นๆนะคะ ทั้งในและนอกพระพุทธศาสนานะคะ ก็อาจจะเอาของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามาเสริมเข้ามาทำให้เราเข้าใจ ได้นะคะ แต่อย่างใดนะคะก็คือถือว่าไม่เป็นบ่อกเกิดของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเกิดของพระพุทธศาสนาของเราก็จะมีเพียงพระพุทธเจ้า องค์เดียวเท่านั้นนะคะ และในสุดท้ายของวันนี้
ดิฉันนางสาวแกรมมี่เจ้งกิจจาขอจบการรายงานความรู้ของดิฉันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูค่ะ บ๊ายบาย